All the wealth in the ocean belongs to you.
สั่งมาแรกสี่พันมา เอาอีกสามพันสวย
Congratulations. All the wealth in the ocean belongs to you.
แปด พันนะ เพื่อเพื่อ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะรับเครดิตฟรีนะครับผม add ไลน์ไปครับผมสมัครและ add ไลน์เลย <coughs> แล้วเขาจะให้ทำกิจกรรมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแค่นั้นก็รับเครดิตไปเลยครับผม สำหรับใครที่อยากจะรับเครดิตนะครับผมสามารถรับเครดิตได้เลย อืมนั่นแหละเดี๋ยวหาว่าผมแจกไม่จริงครับผมวันนี้ผมแจกจริงๆทักหาแอดมินเลยบอกว่าอยากรับเครดิตห้าสิบเครดิตครับ เอาดิ อย่าหาว่าผมโม้ครับผมไม่ได้โม้ และสำหรับใครนะครับผมที่ไม่เข้ากลุ่มนี้เข้ากลุ่มกันก่อนครับผมแล้วก็ เผื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับผม สี่หมื่นนึ
Fortune's favor everyone.
เอาดิวะ ให้มันรู้เธอเอาอย่า
You are rich.
เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อล่ะครับ มาครับมาครับ
The fortune's favor everyone.
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ครับผมสามารถรับเครดิตฟรีกันได้นะ แจกครับผมวันนี้ห้าสิบเครดิตครับผม ของจริงเราไม่พูดเยอะเจ็บคอ กำไรได้ไม่ได้วันนี้แจกไว้ก่อนครับผมทุนเยอะ แจกไว้แจก ทุนน้อยๆผมก็ทำมาแล้วครับผม พระเจ้าช่วงนี้ไม่แตกเลย อืมสองหมื่น อืมเก้าพัน <coughs> fishingggod บอสแตกยาก เรือ เรือน้องเรือน้อง มาครับผมมาครับผม
Dragon King Treasure.
เป็นหก คูณสองแสนแน่ๆเหมือนกันนี้แล้ว โอ้มา สวย
All the wealth in the ocean belongs to you.
ก็ได้ มั้ง สามสิบ ผมมังกรทุกตัวนี้ก็เลิกแล้วจ้ะ มาเพื่อแจกมาเพื่อแจก มาเตรียมเตรียมที่มากทุกคนนะผมต้อนรับปีใหม่นะครับ โอ้ no
The fortunes favor you, lucky one.
ไปครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะผมใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมหรืออยากจะรับเครดิตฟรีแชร์ให้เพื่อนเลยครับผมแชร์ให้เพื่อนเลย เดี๋ยวคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผมแจกเครดิตฟรีทุกท่านเลยครับผม คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ย้ำว่าใต้คอมเมนต์นะ ทักหาแอดมินเลยครับผม ไปครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันมังกรตัวสุดท้ายนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเรารีวิวกันเร็วๆยังอยู่แล้วแหละ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นี่ หมั่นไส้ ไอ้พวกที่บอกเงินเยอะเงินเยอะ เวลากูแตกจะแม่มมึงไม่มาเลยเวลากูไม่แตกแม่ม ก็แบบนี้แบบนี้ ไปครับผมไปบ๊ายบายสวัสดีครับ